ครับผมสวัสดีครับผมสุดใจตัวจริงเสียงจริงครับนี่ครับเวลานี้ผมนั่งอยู่ ขอบบ่อปลาดุกครับบ่อที่ปลาตายและใช้โสมแดงปรับสภาพน้ำ เพียงแค่วันศุกร์ถึงวันจันทร์ปลาไม่ตายครับได้เลยใช่ไหมครับปกติถ้าปลาดุก ถ้าปลาตาย จะตายยกบ่อครับมันจะติดเชื้อและเป็นโรคครับอะไรก็ไม่อยู่ครับแต่โสมแดงช่วยท่านได้แน่นอนครับขอบอกครับครับผมพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจลองเอาไปใช้ดูครับโสมแดงสุดยอดจริงๆครับโสมแดง ช่วยปรับสภาพน้ำปรับสภาพดินครับผม ปลาตายโอ้โหตายเยอะมากนะครับ มันตายเป็นแถวเลยครับแต่วันนี้ผมจะมาถ่ายข้อมูล เกี่ยวกับปลาตายอีกทีหนึ่งแต่ไม่มีซากให้เห็นแล้วครับ ไอ้ปลาที่ตายก็ช้อนทิ้งไปเลยครับเพราะโสมแดงตรงนี้เนื้อที่ไม่ถึงไร่ครับ โอ้โหเจ้าของสวนเจ้าของบ่อใส่ไป1 ขวดพอไม่ถึงไร่ครับปกติโสมแดงเนี่ย ไร่หนึ่ง ไอ้ขวดหนึ่งจะได้ประมาณ7 ไร่ นะครับ ถ้าน้ำมันเสียก็ปรับ ครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดน้ำไม่เสียเราก็ไม่จำเป็นจะต้องปรับเพราะ เปลืองแต่ บ่อปลาดุกนี้นะปลาเขาตายเยอะ ขวดหนึ่งก็ซัดไปเลยครับสาดไปเลยไม่ถึงไร่แต่ผล ของเขามันเกินคาดปลาเขาไม่ตายแล้วครับครับผมท่านใดสนใจโทร 09596126 7 ผมสุดใจส่งทั่วไทยครับสวัสดีครับ กับผมก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวอีกแล้วครับครับผมเมื่อ วันศุกร์ตอนเย็นผมได้เอาโสมแดงมาส่งให้กับ บ่อปลาดุกบ่อนี้เจ้าของบ่อเขาเป็นเอเย่นส่งไก่ครับและน้ำไก่ ได้ไหลลงบ่อน้ำเสียปลาตายครับ
ผมสวัสดีครับวันนี้
ครับผมแต่
ส่งทั่วไทยรายงาน
เอาโสมแดงมาส่งปุ๊บวันศุกร์เขาปรับสภาพน้ำวันศุกร์เลยครับ
ครับที่ลอย นี่
ตอนเย็น
ครับที่
แต่วันนี้คือวันจันทร์
ตายลอยตาย
ทุกท่านมาดูครับว่าโสมแดง
มากเลยครับ
ช่วยพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงปลาดุกได้จริงไหมครับท่านสังเกตไหมครับว่านี้คือ
แต่วันนี้ ขอสั่ง
ท่านสังเกตไหมครับดูน้ำครับนี่ครับ
แดงมาปรับ
วันนั้นที่ผมถ่ายตรงนี้ครับ
นะครับ ผมเลยครับ
เนี่ยครับ
ดูครับที่ลอยเลยครับ
เนี่ยครับไม่มีปลาตายแล้วครับ
ลอยเยอะมากครับตั้งแต่พูดนะครับ
สังเกตไหมครับ นี่ครับ
นี่ครับโสมแดงเราช่วยได้
ปลาตายเพียงแค่วันศุกร์หรือวันที่วันจันทร์ครับโน่น
ครับ ผมจะมาติดตามพี่น้อง
ไม่มีปลาตายแล้วครับดูครับ
ครับว่า ปลาที่ตาย จะตายอีกไหม แค่เพียงแค่ 3 วันปลา
นั่นครับปลาดุกว่ายน้ำเล่นกันคึกเลยครับโน่น
ครับผมสุดใจส่งไปสวัสดีครับ
ครับโสมแดงแน่นอนครับว่าโสมแดงเป็น จุลินทรีย์อาหารชูกำลังพืชตัวนี้เป็นจุลินทรีย์จะช่วย ปรับสภาพน้ำจะไปทำลายแบคทีเรียใต้น้ำทำให้น้ำมีออกซิเจน เมื่อน้ำดีน้ำมีออกซิเจนปุ๊บปลาจะแข็งแรงครับปลาจะไม่ตายครับ ครับผมถ้าในกรณีที่ ถ้าปลาตายอะไรก็ไม่อยู่ครับเพราะมันจะติดเชื้อครับมันจะติดมันก็จะตายเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่อันนี้ปรับไปตั้งแต่วันศุกร์ นี่คือวันจันทร์แต่ตอนนี้ไม่มีปลาลอยแล้วครับชัดเจนไหมครับ ครับผม เนี่ยครับดูครับ ไม่มีแล้วครับปลาไม่มีลอยแล้วครับดูครับ นู่นครับลองนู่นครับ ครับผมท่านใด อยากจะได้โสมแดงไปปรับสภาพน้ำให้น้ำเขียวใสปลาดุกแข็งแรงโตไวผิวสวย ผิวจะเงาสวยน้ำหนักดีครับ และปลาไม่เหม็นสาบครับสนใจโทร 095-961-267 ครับผมสุดใจส่งตัวไทยครับ สวัสดีครับ